สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมจะมาโปรโมท เซิร์ฟ เอ่อ WARZ SlowLifeZ นะครับ ไม่ใช่ Slow Life นะครับ Slow Life เห็นเขาเรียกกันนะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ Slow Serve อืม ขอ safe zone ให้ดูเลยนะครับ อืม Slow Life แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดูของก่อนนะครับ โอ้ปืนนะฮะ ก็มีเนี่ยฮะ ประมาณนี้ฮะ snipe นี่ก็ซื้อได้นะฮะ ราคาพอจำนวนฮะ ไม่ฟุ่มเฟือย นะ หรืออาจจะฟุ่มเฟือยก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ นี่ครับ พวกของแร่ซีซีอย่างเงี้ย เออน่าจะฟาร์มนะครับ ซี แซด ร้อย จี ซี พวกนี้ฟาร์ม ฟาร์ม ดี ที เอ ห้าร้อยห้าสิบ จี ซี เอ็ม สองร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ จี ซี เอฟ เอ็ม จี เก้า สามสิบ จี ซี เอาครบสไนนะฮะ นะพวกนี้น่าจะมากิจกรรมเติมนะฮะ C Max สิบ จี ซี นะครับ นี่ Max วี เอส ยี่สิบห้า จี ซี Max วี เอส ยี่สิบ เอ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า จี ซี จี สามศูนย์แปด ยี่สิบ จี ซี เอช พี จี สองพันสองนะครับ ดอลลาร์ Max จี เอ็กซ์ Max เอ็ม หนึ่ง Max สองนะครับ War Max ก็มี ห้าสิบ จี ซี นะครับ War Max ซื้อได้เลย นะครับ นั่นเนี่ย ห้า จี ซี ระเบิด สิบ จี ซี อ่ะ นี่ฮะวาดาบูม ยี่สิบ จี ซี ทำไว้เพื่อสำหรับเกียร์โดยเฉพาะนะฮะ รหัสแดงนะ นี่ฮะ นี่ก็ ฟาร์มไม่ก็เติมนะฮะ เปิดกล่อง สามอย่าง ไม่รู้มีป่ะนะ นี่ฮะ หมวก สิบ จี ซี นะครับ เอ่อ เกาะเหล็ก เคนไนท์ บอดำมีตามราคาความดีนะฮะ นี่ฮะ นี่ ดาโกต้าวูฟเฮด อะไรอะ อะไรไม่รู้นะ เคนวิทเฮดอะไรสักอย่าง เนี่ยก็ ก็เลเวลสามสิบห้า จี ซี นะครับ เนี่ยหมวกนี้อะไรซื้อได้หมด นะครับ เป๋าหกสิบโลเจ็ดสิบห้า จี ซี สวัสดอัมโมห้าสิบ จี ซี นะครับ หมวกฮูดเลเวลสองนะครับเลเวลสองแปดร้อย ดอลลาร์ ของพวกนี้ก็ ฟาร์ม เติมช่วยกิจกรรมประมาณนี้ อาหารนี่เอาสำหรับวิ่งนี่กินครบทุกอย่าง ดี เอ็กซ์ สิบ จี ซี ฮะ สามอัน ไม่คิดพันสองโลเล็กโลไม้บังเกอร์แซน ใช่ฮะแซน แซนแบ็ก แซนแบ็กบาริเคด ตู้นะตู้มี ตู้สุดนี้จะฟาร์มได้นะฮะ โล่นี่โล่สีก็มีขายนะครับ แต่โล่นี้ไม่มีนะ โล่นี้มีมีขาย นี่สายฟ้าสามร้อย จี ซี ฟาร์มโดยเฉพาะ พวกกล้องฮะมีหมดฮะ ว่าของอื่นผมเชื่อแอดเซิร์ฟนี้ต้อง อืมต้อง เอาลงมาใหม่แน่นอนครับผมเชื่อฮะ ว่าต้องมีของใหม่ๆมาให้เราเล่นแน่นอนแต่ผมจะฝากแอดเซิร์ฟนี้อย่างหนึ่งครับ เออนะฮะ นี่ครับ สำหรับซีเซ็ตนะครับ ผมอยากฝาก อืม ว่า อืมอะไรอ่ะ มันปืนมันเกรียนเกินไปนะครับและอย่างมันแค่ร้อย จี ซี ครับอยากให้แอดปรับ อืมเอาไงดี เอาให้มันแพงขึ้นดีกว่า มันจะได้คนเล่นน้อยๆหน่อยนะฮะ นะฮะมันเกรียนสำหรับผมผมว่าเกรียนนะฮะ ฝากแอดด้วยนะครับ สักพัน จี ซี เอ้ยห้าร้อย จี ซี ก็ยังดีอะ พันหนึ่งห้าร้อยแปดร้อยก็ว่าไปฮะ แล้วเข้าไปในเซิร์ฟกันนะฮะ แค่ผมบอกไว้ก่อนสนใจติดต่อผมได้นะครับ สนใจ add เฟซเลยนะผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านใต้ safe zone safe zone นี่ฮะ Safe zone ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ถามว่าดีนะ safe zone อย่างเงี้ย นี่มีน้ำเลยนะ เดิน ตัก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  นี่ มีหลายที่ อ่าซีแม็กเลย เนี่ยโอ้มีสะพานด้วย ผู้ความรอเหล่าดูนะดูนะดูความ โหดของเซิร์ฟนี้ฮะดูนะฮะ กดเป็นเปล่าคุณเปลี่ยนได้เลย โอเคนะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งยากไอเซิร์ฟนี้ทำดีมากครับ แล้วเนี่ยฮะ เวลาวิ่งคุณกดนี่ได้ mission ไม่ได้ map ได้ นี่ได้ยกเว้น mission ฮะ tab ไม่ได้ งั้นเราดิไปเลยดีกว่า เราไปดู no drop no drop เป็นแบบเดียวกันนะเป็นเพนเพนบอลเราไปดู no snipe ดีกว่าไม่มีคน นะครับแต่แค่เป็นแบบ no snipe กับ snipe นะครับ นี่ฮะ ก็เป็นแบบนี้นะครับแต่แค่เป็น no snipe กับ snipe นะครับอันนี้ที่ผมอยู่คือ no snipe สามารถเล่น ได้นะครับ นี่นะ drop ของไม่ได้ทันแม็กทันแม็กก็คือนู่นฮะเสียเลยฮะ ดิดดีกว่า เป็นเพนเพนบอลนะ ต่อไป snow no snipe นะครับอะไรที่มันเป็น no snipe นี่ผมจะเข้า อืมเป็น no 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 snipe กับ snipe นะครับแต่เป็นแบบเดียวกันผมจะเข้าแค่เซิร์ฟเดียวนะครับ จะให้ดูอย่างละเอียดนะสงสัยตรงไหนถามได้นะครับ ผมจะตอบทุกคำ คำถาม นะแบบนี้ฮะ ดูความรัวดูความรัว ไม่ต้องถามถ้าคนโดนหัว โดนไปนี่ร้องเลยฮะ ผมบอกผมพูดตรงๆเลยนะถ้าคุณโดนแบบจะๆคุณจะปั๊มยาสู้ต่อเลย คุณปั๊มยาไปเหมือนคุณ ตายหรือเปล่าเอาเวลาไปยิงดีกว่า ถ้าคุณเจอจะๆนะ ถ้าเจอซีแซดอะ ไม่ไหวแรงจัด อ้าวลืมบอก skill เซิร์ฟนี้ตัวแรกเต็มนะฮะ ตัวละครเนี่ย แจกฟรีนี่สองตัวนี้ไม่ว่านะฮะ นี่สองตัวนี้ด้วย แจกฟรีสี่ตัว นะครับ นี่ตัวละครก็จะมี นี่นี่นี่ ตามปกตินะครับ แล้วก็มีนี่เพิ่มมาใหม่ อ่ะ ดู ผมไม่รู้ใช้ได้จริงเปล่านี่ ซูเปอร์แมนเท่มากไอเซิร์ฟเนี้ย นี่อะไรตัวอะไร แอนท์แมนโอ้โห เดดพูล แบ็กแมนนารูโตะก็มา ตัวอะไรวะเนี่ยอลิสเนาะ เจนนี่ เหรอ น่าจะใช่นะครับ ต่อไปล็อกกี้มีคนอยู่เลย ล็อกกี้อะไรก็ได้มา ตายคือตายครับกลัวอะไรฮะ แอดเจนี้เอสเซิร์ฟนี้แจกของ แจกเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จี ซี นะครับ สำหรับ จี ซี นะครับดอลลาร์ผม ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะ แต่น่าจะแจกเยอะนะฮะ นี่ฮะล็อกกี้อย่างนี้เลย ดีมากครับล็อกกี้ดีมากผมบอกตรง แม่สาวน้อย ดูครับ
แกไม่แป้งไว้ทุ่มเลย แป้งมันกี่ทุ่มเนี่ย ห้าทุ่มเลย ฮะ ห้าทุ่ม สี่ทุ่มห้า
มันจะเป็นเสียง
ก่อนเนี่ย
มันจะเป็นเสียงเกมอืม ตอนตายเสียงแบบ คุณหัวร้อนแล้วคุณจะหัวร้อนอีกครับ เซิร์ฟอื่นกันเลย เควิลไป เจอจริง นี่เฟซผม แอดมาได้ ก็เดี๋ยวก๊อปลิงก์มาให้ นี่ เคลียร์วิวนะครับ ไปกันเลย เควิลนะครับเป็นแบบนี้นะครับประมาณทำนองนี้ เหมือนเซิร์ฟแท้นะฮะผมว่า ต่อไปไป ฟอร์ตี้มีคนด้วยฮะ เซิร์ฟนี่เพิ่งเปิดมาไม่ถึง ผมว่าไม่ถึงเดือนนะผมว่า เปิดมานะ ถ้าที่ผมรู้นะถ้าที่ผมฟังคนอื่นมานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟอร์ตี้เนี่ย ฟาซา ฟาซาชิอ่ะ ขอปืน cover ตัวเองสักกระบอกกัน เป็นงี้นะฮะ ฟอร์ตี้ ฟอร์ตี้ดีภาษาน้อย นี่นะครับฟอร์ตี้ เป็นอย่างนี้เลย ครับทำนองนี้ เป็นทำนองนี้เลยนะครับ มินิสไนเปอร์ รู้สึกว่าผมเคยเข้ามาแล้วนะ น่าจะเป็น แบบ อะไรอะ จำไม่ได้นะผมรู้สึกว่ามันเป็นที่สูง มีที่สูงด้วยเห็นนะ เป็นประมาณนี้นะครับมินิสไนเปอร์ ผมว่าคนก็ยิงได้นะ นะครับอย่างนี้เลย อะไร แบบนี้ต่อไปเลยนะ ยาวๆเลยนะฮะ สักครู่ นี่ ลิงก์กลุ่ม ผมขออนุญาต copy นะฮะ ลิงก์กลุ่มนะครับ อืม นำก๊อปตรงนี้ให้ที อยู่ข้างล่างเลย โอ้โห เป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้รู้สึกว่าแบบ ทำนองนี้นะฮะ ไททันนะฮะ ต่อเลย สลินเกอร์นะฮะ น่าจะแบบใช่ไหมฮะ วาเลนไทน์ แบบวาเลนไทน์ ถ้าวาเลนไทน์ทำไม่ผิด น่าจะเป็นบ้านแดงหนึ่ง มีบ้านแดงบ้านแดงเยอะใช่ไหม อ๋อแบบนี้เหรอ มาเขียวเหลืองแดงเนี่ยเหรอ มีม่วงด้วยนะ มีบ้านแดงด้วยนะ เนี่ยบ้านแดงบ้านเดียว ลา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  เซิร์ฟนี้ผมว่า ถ้าเล่นเลยนะแอดเนี่ย สรรหาผมบอกเลย แอดไม่อยู่นิ่งอ่ะ ผมแอดนี่ลงแบบทุกวันเลยนะผมเจอแอดทุกวันเลยนะ ผมเจอแอดทุกวันเลย เนี่ยแบบนี้นะ อีโค วันนี้นะ เล่นสไนผมว่าน่าจะมันอยู่ จะเล่นกลนี่แคมป์นู่นเลยนี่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  โหมันมากผมว่า วันนี้นะฮะ ต่อไปกันเลยนะฮะ อีกเหลืออีกไม่กี่แมปนะฮะ Burning Hall ผมบอกเลยแมปสุดท้ายนี่แบบ เป็นเซอร์ไพรส์มากอะ ผมเชื่อ แมปสุดท้ายผมไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ สักเซิร์ฟ Burning Hall สักเซิร์ฟแบบผมไม่ค่อยไม่เคยเจอเลยนะ แมปสุดท้ายแบบนี้อาจจะเคยคุ้นๆตามมามั่ง นะครับ ก็เป็นแบบ Burning Hall เนี่ยฮะ นี่ WarZ ก็เป็น Burning Hall แบบ พี บี เนี่ยฮะ เซิร์ฟต่อไปกันเลยฮะ เซิร์ฟต่อไปนี่แบบ เซิร์ฟสุดท้ายอะ ผมชอบมาก ถ้ามีคนเล่นนะ ปกติผมไม่ค่อยเห็นคนเล่น ผมว่ามันแบบสุดท้ายอะ เกรียนมาก ผมชอบเลย สโลเล็บเนี่ยเซิร์ฟ นี่ Training Camp ใช่ป่ะ Training Camp น่าจะใช่นี่เซิร์ฟ Slow Life WarZ Thailand Slow Life Slow Life ไม่ใช่ Slow Life Slow Life นี่แบบนี้เลย ผมชอบ นี่นะเคสไตล์เปิดไหนได้แอสเอ็มจะดี รู้จักแบบ ชอบมากอะ มันเซิร์ฟท้ายแล้ว เซิร์ฟท้ายแล้วผมขอล่วงแล้วกัน เนี่ยว่ายิงผมที่ยิงผมที่ผมอยากล่วง กด เอฟ สิบ ซื้อได้นะครับผมบอกเลย กล้องยังซื้อได้เลยเนี่ย เอฟ สิบ ซื้อกล้อง นี่ครับ ใครวะเนี่ยแขกไม่รับเชิญ อืมเย็ดโก้ ที่กูไม่ยิงมึงเพราะอะไรหรอกเพราะกูไม่สนใจ ใช่ไหม เราเล่นเราเล่น นี่เซิร์ฟพรีเมียม ฟาร์มได้เลย โอเคไหมครับ ซีเซิร์ฟฟาร์มสบายสบาย ก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ สงสัยอะไรก็ เฟซมานะครับ แล้วผมขอเอ่ม จบเท่านี้ครับ นี่นี่พูดถึง มันมีคิวด้วยนะ ดูดิ เห็นไหม Headshot ศูนย์จุดห้า Killer Dead Kill Dead หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะ นะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เลย Slow Life WARZ Thailand วันนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ